นั่นหมายความว่าเอา 250 บวก 50 บาทเป็น 300 บาท โอเค ตั้งราคาขาย 300 บาท ถ้าในราคาตลาดของคุณยังสามารถขายในราคา 300 ได้ โอเคกำไร 50 บาท ข้างล่างกำไร 60 บาท วันนี้จะมาพูดเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของการบวกกำไรหรือการคิดกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ จริงๆตามหลักบัญชีเนี่ยมีทั้งหมด 2 หลักด้วยกันนะคะ percentage of cost ก็คือกำไรจากราคาทุนหรือของต้นทุน percentage of sales นะคะ เป็นกำไรของยอดขาย ทั้ง 2 หลักการนี้บอกได้เลยนะคะว่า โดยส่วนใหญ่นะคะ เจ้าของกิจการที่ครูเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราจะเรียกว่า mark up เข้าไป คืออ้าวรู้ต้นทุนมีเท่าไหร่เอาบวกเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปนะคะ บวก 20% บวก 15% อะไรก็บวกบวกเข้าไป แต่พอกิจการโตไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ต้องมาทำงบการเงิน ต้องทำ internal report รายงานภายใน ก็มาทำเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ตอนทำเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ประเด็นเลยนะคะ หลังๆมานี่เห็นคนตกใจเรื่องสัดส่วน เพราะว่า 20%ของราคาทุนกับ 20%ของราคาขายอ่ะจำนวนเงินบาทต่างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน เริ่มจากการ turn เปอร์เซ็นต์ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเขียนเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนง่ายๆ เดี๋ยว มีตัวอย่างที่เป็นการคำนวณตัวเลขไว้ให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือถ้าเป็นสัดส่วนกำไรของต้นทุนเนี่ยให้คุณจำง่ายๆว่าของอะไร of อะไรตัวนั้นเป็น100โอเคไหมคะแปลว่าของอะไรของยอดขายตัวนั้นเป็น100คุณมาใส่ก่อน อันนี้ของต้นทุนต้นทุนเป็น 100 ของยอดขายยอดขายเป็น 100กำไรตั้งไว้ที่ 20 ตามสมการต้นทุนบวกกำไรเท่ากับราคาขายโอเค ต้นทุนเป็น100บวกกำไรแปลว่าขายณระดับ 120% นะคะ อย่างเคสนี้นะคะใส่สมการเข้าไป แปลว่าอยากหาต้นทุนลบกันมาเป็น 80% ดังนั้นคุณเห็นแล้วว่าสัดส่วนมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วมันส่งผลอะไรนะคะ ให้คุณ capture หน้าจอตรงนี้ไว้นะอ่ะต่อมาไปดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราคำนวณรู้แล้วว่าต้นทุนของสินค้าของเรามีอยู่ตัวหนึ่ง250 คุณต้องการบวกกำไรไป 20%เครื่องคิดเลขมานะคะแล้วกดนอกจอแล้วกันนะ 250 กดคูณกด 20 กดเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรคะ เป็น 50 บาท นั่นหมายความว่าเอา 250 บวก 50 บาท เป็น 300 บาท โอเค ตั้งราคาขาย 300 บาท เคลียร์ ถ้าบวก VAT อีกอะคะอ่ะ บวก VAT เข้าไปอีก อาจจะบวกไปอีก 7%อ่ะตั้งราคาขาย 321 บาท อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไม่พูดเรื่อง VAT ก่อนนะคะ แต่อีกเคสหนึ่งคราวนี้คล้ายกัน ต้องการกำไร 20%คุณอะรู้อยู่แล้วว่าราคาตลาด เคสนี้จะเป็นต่างกันนะ ราคาตลาดอยู่ที่ 300 ราคาตลาด แล้วคุณก็กะว่ากำไรของคุณสัก 20%อย่างเคสนี้นะคะ ก็จะต้องเอา 300 คูณ 20 หาร 100 นะคะ ก็จะกด 300 คูณ 20 หรือว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละเป็น 60 บาท เข้าใจไหมคะ หากกบลบกันขึ้นไปนะคะ เป็น 240 ดังนั้นนะต้นทุนของคุณต้องไปคุมมาในการซื้อต่อครั้งดีลกับซัพพลายเออร์ยังไงก็ได้ให้เป็น 240 แต่อย่างเคสบนนะไปดีลมาได้แล้ว 250 ต้องการ mark up เข้าไป 20% ปุ๊บต้องไปขายยันราคาอยู่ที่ 300 ถ้าในราคาตลาดของคุณยังสามารถขายในราคา 300 ได้โอเคกำไร 50 บาท ข้างล่างกำไร 60 บาท เห็นไหมคะ คนละบาทกันนะ ทั้งที่ 20% เหมือนกันนึกออกไหมคะ ดังนั้นคุณต้องระวังอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันน่ะคุณใช้หลักการในการคำนวณเปอร์เซ็นต์กำไรจากอะไร ถ้าจากต้นทุนต้องให้ต้นทุนเป็น100ตอนกดเนี่ยคุณก็เอาอะไรคะ250 คูณ 20% เพราะเอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้งคูณ 20% ส่วนด้านล่างคือต้องเอา 300 คูณ 20% หรือหาร100ก็ได้ มันได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ถามว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าตอนเจ้าของตอนเริ่มต้นจะเป็น mark up เข้าไปคือบวกยัดกำไรเข้าไปพี่ต้องการกำไรประมาณราวๆ 15-20% การบวกยัดฟึ่งเข้าไปเนี่ยคุณต้องคำนวณด้วยนะว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกำไร 50 บาทนี้เนี่ยดูนะดูตอนนี้ก็ได้กำไร 50 บาทนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย วิธีการกดนะคะว่าตรงเนี้ยตอนแรกเราคิดมาเป็น percentage of cost ใช่ไหมจากต้นทุนมา mark up เข้าไป 20% แล้ว 50 บาทนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อยอดขาย เราก็มาคำนวณย่อยตรงนี้ค่ะ 50 หาร 300 แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงพอได้คำตอบมาเป็นจุดอยู่แล้วคูณ100เพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะคำตอบคือ 16% แปลว่า ถ้าจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นการ mark up การบวกเพิ่มจากต้นทุนมา 20% แต่เมื่อสรุปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น 16% จากยอดขาย นะคะไม่ได้เท่ากันกับ 20% จากยอดขายแบบนี้ โดยส่วนใหญ่นะคะในงบการเงินในการสรุปรายเดือนเนี่ยนะคะไอ้งบที่ต้องทำออกมาสรุปยอดออกมาแล้วมา break down เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเขาทำกันด้วยวิธีเป็น percentage of sale ตัวนี้นะคะดังนั้นรายงานส่วนใหญ่จะให้ยอดขายเป็น 100% นะคะในงบกำไรขาดทุนจะให้ยอดขายเป็น 100% ดังนั้นวันนี้ฝากเทคนิคเล็กๆเอาไว้เกิน 3 นาทีหน่อยก็อย่ากดกันนะคะ